อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโตปัฏฐายะอัฏฐปัญญาสุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชรสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะจิตตมาสัสสะจุทธสมังทินังวารวเสนะปนะภุมมวารโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนายุกาลคณนาสัลลเขตภาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่พระปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้ล่วงเข้า 2558 พระวสาปรัตยุบันสมัยเมษายนมาสุรทินที่ 14 วันอังคารนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่พระปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัททั้งหลายจักพึงกำหนดนับได้ด้วยประกาศฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุดสูสังลภเตปัญญังติณบัดนี้อาตมภาพรับหน้าที่วิสัชนาในสุตตกถา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบารมีเสริมสร้างกุศลบุญญาราศีของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายซึ่งได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันสงกรานต์ณวัดท่าขนุนแห่งนี้ ญาติโยมทั้งหลายประเพณีสงกรานต์นั้นมีมาตั้งแต่โบราณแล้วโดยที่สืบเนื่องมาจากทางด้านอินเดียซึ่งเป็นแอ่งอารยธรรมโบราณมีอายุยืนนานมาหลายพันปีก่อนพุทธกาล จนกระทั่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้น เทศนาสั่งสอนและประดิษฐานพระพุทธศาสนาจนมั่นคงในดินแดนชมพูทวีปแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้เทศชาดกเรื่องหนึ่งคือมหาธรรมปาละชาดก ได้กล่าวเรื่องเกี่ยวกับวันสงกรานต์เอาไว้ แต่ว่าเป็นเนื้อหาคนละส่วนกับวันสงกรานต์ที่ท่านทั้งหลายได้รู้จัก ประเพณีสงกรานต์ตามความเชื่อถือของทางศาสนาพราหมณ์หรือปัจจุบันเรียกว่าศาสนาฮินดูนั้น เขาเชื่อกันว่ากำเนิดขึ้นมาจากมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง ซึ่งไม่มีบุตรไว้สืบตระกูล ในสมัยโบราณนั้นถ้าครอบครัวไหนไม่มีลูกชาย ถึงเวลาถ้าผู้หัวหน้าครอบครัวสิ้นชีวิตลงแล้วจะโดนยึดทรัพย์สินทั้งหลายเข้าสู่คลังหลวง บรรดาลูกเมียตลอดจนกระทั่งบริวารก็จะโดนนำไปเป็นข้าทาสคนอื่นเขา ดังนั้นการที่ไม่มีครอบครัวโดยเฉพาะไม่มีลูกชายนั้นจึงเป็นปัญหาใหญ่ของบุคคลในสมัยนั้น เพราะทางศาสนาพราหมณ์เชื่อกันว่าถ้าหากว่าไม่มีลูกเอาไว้เลี้ยงดูยามแก่เฒ่า เมื่อตายไปแล้วจะตกนรกขุมหนึ่งที่ชื่อว่าปุตตะด้วย จึงทำให้ท่านเศรษฐีต้องกัดกลุ้มกังวลใจเป็นอย่างมาก ประกอบกับข้างบ้านเป็น นักเลงสุราคือเมาหัวทิ่มอยู่ทั้งเช้าทั้งเย็น แต่ปรากฏว่านักเลงสุรานั้นมีลูกชายอยู่สองคน จึงได้กล่าวข่มเศรษฐีอยู่ทุกวัน ว่าเสียแรงที่รวยเสียเปล่า แต่ว่าไม่สามารถที่จะสู้ตนเองได้ เพราะถึงเวลาถ้าเศรษฐีตายไปทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็จะโดนยึดเป็นของหลวง แต่ว่าตนเองถึงจะฐานะต่ำต้อยแต่มีลูกชายถึงสองคน ถึงเวลาก็จะมีผู้สืบสกุลทำให้ไม่ต้องตกนรกขุมที่ชื่อว่าปุตตะ เศรษฐีได้ยินก็เกิดความเครียดความกังวลขึ้นมา พยายามที่จะบวงสรวงขอลูกกับเทวดาทั้งหลาย แต่ผ่านไปปีแล้วปีเล่าก็ยังไม่สำเร็จ จนกระทั่งปีหนึ่งเมื่อพระอาทิตย์ยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษก็คือช่วงประมาณเมษายนอย่างของเรานี้ ท่านเศรษฐีไปเจอต้นไทรใหญ่กิ่งก้านสาขางดงามมากต้นหนึ่ง ก็มั่นใจว่าต้นไทรต้นนี้จะต้องมีรุกขเทวดาที่มีศักดานุภาพอยู่เป็นแน่ จึงได้ให้บรรดาบริวารนั้นทำการเอาข้าวสารมาซาวถึง7 ครั้ง ตั้งใจหุงเป็นข้าวที่บริสุทธิ์แล้วนำไปสังเวยแก่พระไทร ขอให้ตนเองได้มีลูกกับเขาบ้าง ลุกขเทวดาที่สิงพระไทรอยู่นั้นได้ทราบความต้องการของเศรษฐีก็มีใจกรุณา จึงได้เหาะไปหาพระอินทร์ ประกาศว่าถ้าหากว่ามีเทพบุตรเทพธิดาองค์ใดก็ตามที่หมดอายุไข ก็ขอให้ไปเกิดในครรภ์ของภรรยาเศรษฐีด้วยเถิด พระอินทร์พิจารณาดูแล้วก็เห็นว่าธรรมปาลเทพบุตรนั้นกำลังจะหมดอายุของความเป็นเทวดา จึงอนุญาตให้ลงไปเกิดในครรภ์ของภรรยาท่านเศรษฐี เมื่อครบถ้วนทศมาสคลอดออกมาเป็นลูกชายเศรษฐีก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจ้างท่านอาจารย์ผู้ทรงไตรเพทมาสอนวิชาการต่างๆให้ และปลูกเรือนยอดคือปราสาทหลังใหญ่ไว้ใต้ต้นไทรแห่งนั้น ธรรมปาลกุมารอยู่ที่เรือนยอดใต้ต้นไทรแห่งนั้นตั้งแต่เด็ก เมื่อต้นไทรสุกมีลูกดกเมื่อไรบรรดานกต่างๆก็มาหากินที่ต้นไทรเป็นจำนวนมากต่อมากด้วยกัน ธรรมปาลกุมารคลุกคลีอยู่กับหมู่นกจนสามารถฟังภาษานกเข้าใจได้ เมื่ออายุครบ7 ขวบก็สำเร็จไตรเพทคือวิชาการสูงสุดของทางศาสนาพราหมณ์ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บอกมงคลแก่บุคคลทั้งหลายในเมืองนั้น มีชื่อเสียงขจรกระจายไปกว้างขวางเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าความที่เป็นคนมีชื่อเสียงนั้นไม่แน่ว่าจะเป็นของดี ถ้าอย่างของไทยเราหลวงวิจิตรวาทการท่านก็กล่าวเอาไว้ ว่าอันที่จริงคนเขาอยากเห็นเราดีแต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินเป็นต้น ความเด่นของธรรมปาลกุมารก็คือทำให้บรรดาบุคคลต่างๆที่เคยสังเวยบวงสรวงพรหมเทวดานั้น หันไปสอบถามและศึกษาความรู้จากธรรมปาลกุมารแทน ทำให้บรรดาพรหมเทวดาต่างๆไม่ค่อยได้รับเครื่องสังเวยอย่างที่เคยได้รับมา เดือดร้อนไปถึงท้าวมหาพรหมผู้หนึ่งก็คือกปิลพรหม กปิลพรหมเมื่อเห็นดังนั้นก็คิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องกู้ชื่อเสียงของพรหมเทวดาคืนมา ไม่เช่นนั้นแล้วธรรมปาลกุมารก็จะดึงเอาชื่อเสียงไปเพียงผู้เดียว จึงได้มาปรากฏกายยังที่ประชุมซึ่งประกอบด้วยชาวบ้านเป็นจำนวนมาก ประกาศบอกแก่ธรรมปาลกุมารว่าท่านเป็นผู้มีความรู้ถึงขนาดได้เป็นครูบอกมงคลให้แก่ประชาชนทั้งเมือง ดังนั้นเราจะสอบถามปัญหาแก่ท่าน ถ้าท่านตอบปัญหานี้ไม่ได้เราจะตัดศีรษะท่านเสีย แต่ถ้าท่านตอบปัญหานี้ได้เราจะตัดศีรษะตนเองเพื่อบูชาความรู้ของท่าน ปัญหานี้มีอยู่ว่าตอนช่วงเช้าสิริของมนุษย์อยู่ที่ไหน ตอนช่วงกลางวันสิริของมนุษย์อยู่ที่ไหน ตอนช่วงค่ำสิริของมนุษย์อยู่ที่ไหน ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่เคยมีปรากฏในคัมภีร์ไตรเพทมาก่อน ธรรมปาลกุมารไม่สามารถที่จะตอบได้ ดังนั้นจึงขอเวลา7 วัน บอกว่าวันที่7ถัดจากวันนี้ไปเราจะมาตอบปัญหาแก่ท่านณที่ตรงนี้ ถ้าเราตอบไม่ได้ขอเชิญท่านตัดศีรษะของเราไปตามที่ได้ให้สัญญาไว้ แต่ถ้าเราตอบได้ท่านต้องตัดศีรษะตนเองเพื่อบูชาความรู้ของเรา ท้าวกบิลพรหมก็ตกลงตามนั้น ธรรมปาลกุมารพยายามที่จะศึกษาตำราและสอบถามผู้รู้เท่าไหร่ก็ไม่มีใครสามารถตอบได้ ดังนั้นพอวันที่6ผ่านพ้นไปธรรมปาลกุมารก็คิดว่า เราเกิดมาทั้งทีถ้าหากว่าจะถึงแก่ความตายก็อย่าให้ต้องอับอายผู้คนเลย ดังนั้นจึงแอบหนีเข้าป่าไป นอนอยู่ใต้ต้นตาลต้นหนึ่ง คิดเสียว่าเราจะอดอาหารตายณที่นี้จะได้ไม่ต้องไปให้กปิลพรหมตัดศีรษะเป็นที่อับอายขายหน้าแก่ชาวเมืองเขา ปรากฏว่าใต้ต้นตาลต้นนั้น ต้นตาลต้นนั้นเป็นที่อยู่ของนกอินทรีใหญ่คู่หนึ่ง นกอินทรีที่เป็นตัวเมียก็ได้กล่าวกับสามีว่าพรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารที่ใดดี นกอินทรีผู้เป็นสามีก็บอกว่าพรุ่งนี้เราไม่ต้องไปไกล ธรรมปาลกุมารไม่สามารถจะตอบปัญหาของท้าวกบิลพรหมได้ จะต้องโดนตัดศีรษะพรุ่งนี้เราจะกินเนื้อธรรมปาลกุมารเป็นอาหาร นางนกก็ถามสามีว่าถ้าอย่างนั้นท่านรู้หรือไม่ว่าปัญหานั้นต้องตอบว่าอย่างไร นกอินทรีผู้เป็นสามีบอกว่ารู้ สิริคือมิ่งขวัญของมนุษย์ตอนเช้านั้นจะอยู่ที่ใบหน้า ดังนั้นคนเมื่อตื่นขึ้นมาก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดเสียก่อน ในตอนช่วงกลางวันนั้นสิริของมนุษย์อยู่ที่หน้าอก มนุษย์จึงจำเป็นที่จะต้องอาบน้ำหรือประพรมน้ำหอมให้แก่ตนเอง ในตอนช่วงค่ำนั้นสิริอยู่ที่ฝ่าเท้า ดังนั้นมนุษย์จึงต้องล้างเท้าให้สะอาดก่อนที่จะเข้านอน ธรรมปาลกุมารนั้นคลุกคลีกับหมู่นกมาตั้งแต่เด็ก จึงฟังภาษานกเข้าใจ เมื่อได้ยินดังนั้นก็ดีใจ กลับไปสู่ปราสาทของตน ได้ทำการอาบน้ำชำระร่างกายแต่งตัวเป็นอย่างดีบริโภคอาหารเรียบร้อยแล้วก็นั่งรอเวลา จนกระทั่งถึงตามที่นัดหมายกบิลพรหมก็มา ธรรมปาลกุมารจึงได้กล่าวแก้ปัญหาของกบิลพรหมตามที่ได้ยินนกอินทรีผัวเมียคู่นั้นกล่าวถึง กบิลพรหมได้ยินก็ไม่นึกว่าธรรมปาลกุมารจะสามารถแก้ไขปัญหาของตนเองได้ แต่ในเมื่อเขาสามารถแก้ได้ตนเองก็ต้องทำตามสัญญา จึงจักตัดศีรษะตนเองบูชาความรู้ของธรรมปาลกุมาร แต่มีปัญหาที่ว่าศีรษะของกบิลพรหมนั้นถ้าตกสู่พื้นดินก็จะเกิดไฟไหม้ ถ้าหากว่าโยนขึ้นไปบนอากาศก็จะทำให้ฝนแล้ง ถ้าหากว่าตกลงสู่แหล่งน้ำก็จะทำให้น้ำทั้งหลายเหือดแห้งไปหมด จึงได้เรียกลูกสาวทั้ง7คน มีนางทุงสะเทวีเป็นต้น ให้นำเอาพานทองมารองรับแล้วตัดศีรษะของตนเองบูชาคุณของ ธรรมปาลกุมาร นางทุงสะเทวีก็นำเอาเทพบริวารทั้งหลายนำศีรษะของผู้เป็นบิดาแห่แหนรอบเขาไกรลาศ เมื่อครบรอบแล้วก็นำไปประดิษฐานเอาไว้ในถ้ำทุลิมาศเป็นต้น เมื่อเป็นดังนั้นแล้วจึงได้ผลัดเวรกันในหมู่พี่น้องทั้งหลาย ช่วยกันนำศีรษะของบิดาออกมาแห่แหนตามรอบนักษัตรทุกปีของโลกมนุษย์ จึงเกิดเป็นตำนานสงกรานต์ขึ้นมา แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ตรัสเอาไว้ในมหาธรรมปาลชาดก กล่าวถึงธรรมปาลกุมารเช่นกัน แต่ว่าธรรมปาลกุมารเมื่อเกิดมาแล้วบิดาก็ได้ส่งไปร่ำเรียนกับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตักกศิลา ปรากฏว่ามีวันหนึ่งลูกชายของท่านอาจารย์ทิสาปราโมกข์ได้ตายลง ทำให้ทุกคนเกิดความเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ลำพันกันอย่างยิ่ง ธรรมปาลกุมารเห็นแล้วก็แปลกใจ กล่าวว่าอะไรกันทำไมบุคคลอายุเพียงเท่านี้ถึงตายได้ ท่านอาจารย์ทิสาปราโมกข์ได้ฟังก็แปลกใจ จึงกระพยายามระงับความเศร้าโศกและกล่าวกับธรรมปาลกุมารผู้เป็นศิษย์ว่าบุคคลก็ต้องตายอยู่เป็นปกติ ท่านไม่ทราบตรงเหตุผลตรงนี้หรือธรรมปาลกุมารบอกว่าที่หมู่บ้านของข้าพเจ้านั้นถ้าอายุไม่ถึง120ปีไม่มีใครตาย ท่านอาจารย์ทิสาปราโมกข์ก็เกิดความแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง ก็เก็บเอาความสงสัยไว้ในใจเมื่อจัดงานศพให้แก่บุตรเรียบร้อยแล้วก็มอบหมายให้ศิษย์คนโตเป็นผู้ดูแลรักษาและถ่ายทอดวิชาการให้ศิษย์ทั้งหลายในสำนัก ส่วนตนเองนั้นแอบเดินทางไปยังบ้านของธรรมปาลกุมาร ในระหว่างทางก็จ้างบรรดานักเลงขี้เมา ให้ไปเสาะหาโครงกระดูกของสุนัขมาล้างจนสะอาด ใส่เอาไว้ในกระสอบแล้วแบกไปด้วย เมื่อไปถึงหมู่บ้านของธรรมปาลกุมารก็สืบถามหาจนกระทั่งทราบว่า บิดาของธรรมปาลกุมารนั้นชื่อมหาธรรมปาละเป็นนายบ้านแห่งนั้นเอง จึงเดินทางไปยังบ้านของมหาธรรมปาละนำเอากระสอบใส่กระดูกบุตรชายไปส่งให้ ขออภัยนำเอากระสอบใส่กระดูกสุนัขนั้นไปส่งให้แล้วกล่าวว่าธรรมปาลกุมารบุตรชายท่านบัดนี้ได้ตายเสียแล้วเราจึงได้นำกระดูกมาส่งให้ท่าน มหาธรรมปาระก็หัวเราะชอบใจบอกว่าท่านอาจารย์จะมาหลอกลวงกันทำไม หมู่บ้านนี้ถ้าหากว่าอายุไม่ถึง120ปีไม่มีใครเขาตายกันหรอก ท่านอาจารย์ทิสาปราโมกข์ก็เกิดความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายทรงความดีหรือว่าเวทมนต์คาถาอันใดไว้หรือถึงสามารถอายุยืนถึง120ปีกันทุกคน มหาธรรมปาละก็ได้กล่าวว่าตัวเราทั้งหมดนี้รักษาซึ่งกรรมบท10ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน บุคคลที่รักษากรรมบท10นี้ได้โดยสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าอายุไม่ครบ120ปีไม่มีใครเขาตายกัน ท่านอาจารย์ทิสาปราโมกข์จึงอ้อนวอนมหาธรรมปาละผู้เป็นนายบ้านว่าท่านจักถ่ายทอดกรรมบท10นี้แก่เราได้หรือไม่ มหาธรรมปาละก็กล่าวว่าไม่ใช่สิ่งที่หวงห้ามกัน ถ้าท่านตั้งใจก็จงศึกษาว่า 1. เราจะละเว้นจากการฆ่าสัตว์และทรมานสัตว์ให้ลำบากด้วยเจตนา 2. เราจะละเว้นจากการลักทรัพย์หรือหยิบฉวยสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ 3. เราต้องละเว้นจากการไม่ละเมิดลูกขออภัยเว้นจากการละเมิดในลูกเขาเมียใครตลอดจนของที่เขารักทั้งหลาย 4. ต้องละเว้นจากการพูดโกหก 5. ต้องละเว้นจากการพูดส่อเสียดยุยงให้ผู้คนเขาแตกร้าวกัน 6. ต้องไม่พูดคำหยาบ 7. ต้องเว้นจากการพูดวาจาเพ้อเจ้อที่ไร้ประโยชน์ 8. ต้องเป็นบุคคลที่ไม่เพ่งโลภต่อทรัพย์สินของบุคคลอื่น อยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้หามาโดยถูกต้องตามศีลตามธรรม 9. เป็นบุคคลที่ไม่ผูกโกรธ ความโกรธเกิดขึ้นได้แต่ให้ลืมเสียอย่าผูกโกรธเอาไว้ และท้ายที่สุดข้อที่10ต้องเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นตรงกันว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้านั้นเป็นของดี จำเป็นที่จะต้องนำเอาไปศึกษาและปฏิบัติ ถ้าท่านทั้งหลายสามารถกระทำทั้ง10ข้อนี้ได้โดยสมบูรณ์บริบูรณ์แม้ตัวท่านชาตินี้จะอายุไม่ถึง120ปีก็ตาม แต่ถ้าหากว่าลูกหลานรุ่นหลังๆของท่านตั้งใจปฏิบัติในกรรมบท10สมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่เกิดมา ท่านทั้งหลายก็จะมีอายุไขถึง120ปีเช่นกัน ท่านอาจารย์ทิสาปาโมกกราบขอบพระคุณแก่มหาธรรมปาละแล้ว ก็เดินทางกลับไปยังตักกศิลา กล่าวกับธรรมปาละกุมารว่าบัดนี้เราเชื่อแล้วว่าสิ่งที่ท่านได้กล่าวมานั้นเป็นความจริง จึงนำเอาหลักกรรมบท10นั้นถ่ายทอดให้แก่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายตลอดจนกระทั่งครอบครัวของตนเอง และได้ถือประพฤติปฏิบัติสืบๆกันมาจนกระทั่งคนรุ่นหลังๆก็มีอายุยืนได้120ปีเช่นกัน นี่แหละญาติโยมทั้งหลายในส่วนของตำนานสงกรานต์ที่ว่าตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นเป็นเรื่องที่มีประโยชน์น้อยแต่ถ้าหากว่ากล่าวถึงตำนานของธรรมปาละกุมารตามแบบขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ถ้าเราสามารถที่จะศึกษาปฏิบัติอยู่ในกรรมบท10ซึ่งแบ่งออกเป็นกายกรรม3วจีกรรม4และมโนกรรม3ได้เราก็จะเป็นผู้ที่มีอายุขัยยืนยาวเป็นที่รักใคร่ของทั้งมนุษย์และเทวดา และในกรรมบท10นี้ยังเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้ก้าวเข้าสู่หลักธรรมที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป คือสามารถเป็นพระริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันพระสกทาคามีขึ้นไปเป็นต้น ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงควรที่จะน้อมนำเอาหลักกรรมบท10นี้ไปประพฤติปฏิบัติเช่นกันอาตมาภาพขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่ากรรมบท10นั้นประกอบไปด้วยการละเว้นกายกรรม3อย่าง ก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์และทรมานสัตว์โดยเจตนา1 2เว้นจากการลักทรัพย์หรือหยิบฉวยสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้1 3ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามช่วงชิงของที่เขารักคนที่เขารัก1 4เว้นจากการพูดโกหก 5เว้นจากการพูดส่อเสียดให้ผู้คนแตกร้าวกัน 6เว้นจากการพูดคำหยาบ 7เว้นจากการพูดวาจาที่เพ้อเจ้อไร้ประโยชน์จะกล่าวแต่สิ่งที่เป็นอรรถเป็นธรรมเท่านั้น 8จักเป็นบุคคลที่ไม่เพ่งความโลภในทรัพย์สมบัติของคนอื่น ต้องการสิ่งใดก็หามาโดยถูกต้องตามศีลตามธรรม 9เป็นบุคคลที่ไม่ผูกโกรธแม้ความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่เก็บเอาไว้ในใจสามารถลืมได้โดยง่าย และ10มีความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิว่าสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนมาแล้วนั้นเป็นสิ่งที่ดีเราจะปฏิบัติตามนั้นเป็นต้น เมื่อท่านทั้งหลายศึกษานำไปแล้วปฏิบัติตามก็จะเกิดความสำเร็จเช่นเดียวกับครอบครัวของธรรมปาละกุมาร อาตมภาพได้วิสัชนามาในสุตตกถาก็พอสมควรแก่เวลา ท้ายสุดแห่งพระธรรมเทศนาอาตมภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะเป็นประธานมีหลวงปู่สายอัคควังโสอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าขนุนเป็นที่สุดขอได้โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละตลอดจนถึงปฏิภาณและธรรมสารสมบัติอันเป็นที่พึงใจทั้งปวงอาตมาภาพรับหน้าที่วิสัชนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ